ไหนอะ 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 ไหนอะความปลอดภัย ไหนอะความปลอดภัย ทำไมจะต้องใช้ชีวิตแบบหวาดระแวงทุกอาทิตย์ที่จะทิ้งมีสักนิดไหมปราศจากความรุนแรง ดูใช่ดูแลลูกแรงลูกแรงและความแรงแรง ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตอนที่อื่นแปลงเสียค่าเทอมที่โคตรจะแสนแพงถึง ผ่านมาแหละเพราะโรงเรียนไม่ที่ปลอดภัยโคตรผิดหวังเลยได้นั่งถอดใจเรื่องไม่ดีก็ไม่กล้าบอกใครเพราะอาจารย์อับปีมันยังไม่ออกไปเพราะโรงเรียนไม่ที่ปลอดภัยโคตรผิดหวังเลยได้นั่งถอดใจเรื่องไม่ดีก็ไม่กล้าบอกใครเพราะอาจารย์อับปีมันยังไม่ออกไป มือจับอกไม่กล้าพูดกลัวปรับตกเพราะเก็บไว้ประสาทลกเมื่อไรเรื่องนี้จะหมดถ้าไปพูดเรื่องผิดก็หาว่าตียังไม่ทันทำผิดยังโดนหัวตีทนไม่ได้ก็ไล่ไปบวชชีเสียงน้ำตาร้องไห้ที่เจ็บและปวดฟรีเพราะโรงเรียนไม่ที่ปลอดภัยโคตรผิดหวังเลยนั่งถอดใจเรื่องไม่ดีก็ไม่กล้าพูดไปเพราะอาจารย์อับปีมันยังไม่ออกไปเพราะโรงเรียนไม่ที่ปลอดภัยโคตรผิดหวังเลยได้นั่งถอดใจเรื่องไม่ดีก็ไม่กล้าบอกไปเพราะอาจารย์อับปีมันยังไม่ออกไปเพราะโรงเรียนไม่ที่ปลอดภัยโคตรผิดหวังเลยได้นั่งถอดใจเรื่องไม่ดีก็ไม่กล้าบอกไปเพราะอาจารย์อับปีมันยังไม่ออกไปเพราะโรงเรียนไม่ที่ปลอดภัยโคตรผิดหวังเลยได้นั่งถอดใจเรื่องไม่ดีก็ไม่กล้าบอกไปเพราะอาจารย์อับปีมันยังไม่ออกไป